ตอนนี้นะคะคุณครูกำลังรออีกหนึ่งกลุ่มที่จะมาอัดคลิปวิดีโอส่งนะคะ เราจะเห็นนะคะสินค้าที่วางตรงนี้คืออะไรเราต้องขยายดูนะคะ ขยายดูนะคะ เป็นน้ำพริกนรกนะคะ อีกแบรนด์หนึ่งของนักศึกษาปวสสองห้องสองทับหนึ่งนะคะ เราจะมาดูว่าน้ำพริกนรกนี้มีชื่อว่าอย่างไรยี่ห้ออะไรแบรนด์อะไรนะคะ แล้วมีสูตรอะไรบ้างนะคะ เราอาจแอบส่องดูนะคะ เราส่องดูนะคะ เราเลื่อนกล้องไปเราเห็น นะคะ นี่แล้วก็ต้อง ตึ๊ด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 นะคะ หลบอยู่ที่เสา ตอนนี้กำลังนะคะประชุมรับนะคะประชุมลับนะคะออก ในเรื่องของการวางแผนที่จะพูดคุย ในการนำเสนอ ผ่านไปแล้วนะคะเมื่อกี้หนึ่งกลุ่มนะคะ กลุ่มของเทียนหอมอะโลเวล่านะคะของอาริสกว่าจะผ่านไปได้นะคะ กี่ take คะ สี่ take นะคะ นะคะเราก็ลองมาดูนะคะ เราลองเลื่อนมาดู กำลังบลิ้วในเรื่องของการ present นะโฆษณาสินค้านะคะ ถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็มีความสุขนะคะ เราก็มาตั้งอยู่ตรงนี้ก่อนรอนะคะ พร้อมแล้วยังคะ
คิดแนวเว้าบ่ออกแหม
กลุ่มของเราก็คือกลุ่มของน้ำพริก น้ำพริกอะไรคะ
ปลาแห้งอำมาลา
อ่าน้ำพริก ปลาแห้งอมราใช่ไหมคะมี มีแค่สูตรเดียวใช่ไหมคะก็คือพริกน้ำพริกแห้งอมรานะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีโชคดีค่ะลูกรักษาเนื้อรักษาตัวลูกนะคะ ทำอะไรคะลูกอ่ะ อ่ะฮะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพบกับพวกเรานะคะกลุ่มของน้ำพริก อมราซึ่งน้ำพริกของเรานั้นนะคะทำมาจากปลาแห้งนะคะแล้วเราก็คิดค้นสูตรทำสูตรขึ้นมาเป็นสูตรที่ ที่ยังไงที่เราเรียนรู้มาเราทำสูตรทำขึ้นมาเองแล้วก็ใช้การออกแบบดีไซน์เราออกแบบโลโก้ขึ้นมาเองนะคะเราทำขึ้นมาเองนะคะเราก็ เสนอยื่นออกมาให้เห็นนะคะสำหรับน้ำพริกนี้มีความเด่นตรงไหนมีความอร่อยตรงไหนนะคะราคาเท่าไหร่นะคะและกลุ่มของเรานะคะทำตรงนี้ขึ้นมาเพื่อนะคะในการหารายได้ระหว่างเรียนแล้วก็สร้างแบรนด์ขึ้นมาเองเป็นการฝึกทักษะ เราพูดไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะลูกพูดคุยๆไปอย่างเงี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับช่องทางของการติดต่อในการที่พวกเราที่อยากต้องการที่จะดูช่องทางค่ะลูกนะคะก็คือเราเรามีเพจของแต่ละคนชื่อเพจอะไรคะน้ำพริกแม่อาราบายนั้นบายนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าในเรายังทำคลิปวิดีโอนะคะในการที่นำเสนอสินค้าแล้วเก็บความรู้ หลายๆเพื่อที่จะให้ได้ได้รับชมอยู่ที่ช่อง YouTube ซึ่งมีช่อง YouTube อะไรบ้างเราก็พูดไปนะคะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อสามารถติดตามในช่องทางทั้งสองทางของพวกเราได้ อย่างเงี้ยเราก็พูดไปนะคะ แค่นั้นเองคือให้คุยค่ะลูกให้คุยแต่อย่าเครียดว่าเอ๊ะเราจะพูดอะไรเราจะคุยอะไรพอเราคิดว่าไม่เลยจะจะพูดมันก็เลยตื้อมันเหมือนที่เหมือนที่ลูกว่าว่าไม่รู้จะพูดอะไรแต่ให้นึกถึงว่ากำลังพูดเล่นพูดหัวคุยกันทั่วๆไปมันจะออกมาได้ถ้ามีการหยุดคนหนึ่งต้องชงเหมือนเหมือนเหมือนกลุ่มจอยเหมือนกลุ่มของโปเช่ต้องมีการชงต้องดูเสริมขึ้นไปเอ๊ะเราจะเราเราจะไปดูได้ที่ช่องทางไหนนะเราจะซื้อได้ตรงช่องทางไหนนะคือเหมือนถามแล้วคุยกันโต้ตอบกันขึ้นมานะคลิป take หนึ่งไม่ไม่ผ่าน take สองก็ได้พวกนี้ใช้ take สามหรือ take สี่ตรงเนี้ยโอเคนะเดี๋ยวคลิปแต่ว่าไอตัวแบตของแม่กลัวจะไม่พอละพวกเราลองมา test อีกครั้งหนึ่ง
มีแบบสำรองแม่ไม่เป็นไร
มันใช้ Type C
ใช่ผมก็มีไทซี
โอเคโอเคโอเคนะคะไม่ค่ะที่รถแม่เลยค่ะเพราะแม่จะต้องไปถ่ายวิดีโออีกรอบหนึ่งถ่ายถ่ายถ่ายตัวซูมงานตัวน้ำพริกของจอยแม่ก็ยังไม่ได้ถ่ายแม่จะเอามารวมกันเป็นชิ้นงานบนโต๊ะท้ายรถค่ะลูกเดินทางปลอดภัยแล้วก็ดูแลตัวเองแล้วก็จดแปลสมุดนะคะแปลสมุดพร้อมยังคะฝนจะตกแล้วนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนละ
กำลังคิดว่าจะด้นสด
ใช่ค่ะการขายสินค้านะคะที่จะพูดแล้วมี เอฟ ซี ติดตามนั่นคือการด้นสดแล้วการพูดมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการไลฟ์นะคะแคมรี่ค่ะใช่ค่ะแม่เปิดด้านหลังแล้วนี่โอเคฝนจะตกแล้วค่ะนะคะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาจังหวะแทรกเอา
take หนึ่งไม่ผ่าน take สองต่อนะคะ
แมนตัว
สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะคะได้ได้ได้ไอไอแบตเตอรี่สำรองมาก็อุ่นใจละอืมนั่งกลาง
ผมเหรอ
ใช่นั่งขยับไปนู่นอีก
ทำไมอ่ะแม่ผมตัวเท่าบ้านเอาคนตัวเท่าไททันมานั่งตรงกลาง
ตรงกลางนั่นแหละค่ะมันจะทำให้เราได้ตัวเล็กลง
ไปบอก
ที ก็แหมดาวรอบเดือนเนาะอือฮึ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรานะคะนะคะสี่สี่สาวสี่หนุ่มนะคะ ขยับมาอีกนิดนึงลูกจัดโมเดลเข้ามาอีกนะคะนะคะ
ไม่เรียนโตจะฟัง